สวัสดีทุกคนวันนี้จะมารีวิวกับตัวนี้ครับกับนม foremost multi grain นะครับตัวนี้เป็นนมรสช็อกโกแลตผสมธัญพืชรวมนะครับสาเหตุที่ซื้อมาเพราะมันเขียนคำว่าใหม่นะจ๊ะพอดีแวะไปซื้อของเซเว่นมานะครับแล้วเจอเขียนว่าเฮ้ยใหม่นะครับได้กล้าทำขายก็กล้าซื้อนะครับเดี๋ยวลองชิมแล้วว่าเฮ้ยไอรสชาติช็อกโกแลตตัวใหม่ของโฟร์โมสต์ตัวนี้มันจะต่างจากตัวก่อนยังไงครับโอเคแต่ก่อนกินมาส่วนประกอบกันนะครับในนี้นะครับก็เขียนเป็นน้ำนมโคนะครับ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเครื่องดื่มรสช็อกโกแลตผสมธัญพืชรวมนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ และก็เป็นน้ำตาล หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นมพองมันเนย ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เวลเปอร์มิเทนผงนะครับ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ น้ำมันพืชผสม หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็วิตามินและเกลือแร่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราอ่านตามส่วนประกอบนะครับก็จะเจอนะครับว่าไอ้ที่เขียนว่าเนี่ยเป็นรสอย่างช็อกโกแลตและธัญพืชรวมได้มา สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวเราลองชิมดูครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะดูซิมันจะต่างจากช็อกโกแลตธรรมดาไหม ตรานตรานแกะตัดออกมาตัดออกมาตัดออกมาตัดเชิบ เทลงมา โอเคนะครับในเรื่องสีพี่อันบอกเลยนะครับว่าถ้าเกิดไม่บอกพี่อันนะครับมันก็นมช็อกโกแลตธรรมดาทั่วไปนี่แหละจ้ะ มาครับเดี๋ยวคราวนี้ขอดมกลิ่นหน่อยนะจ๊ะว่ากลิ่นเป็นยังไงกันบ้าง ก็นมช็อกโกแลตอะ กลิ่นธัญพืชไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับคือถ้าหลับตาดมพี่ก็ยังว่า ก็ยังเป็นนมช็อกโกแลตอยู่โอเคเดี๋ยวคราวนี้ชิมรสชาติว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง ตรงๆนะ เดี๋ยวก่อนเฮ้ย มันก็คือนม รสช็อกโกแลตของโฟร์โมสต์นี่แหละครับคือแต่ว่ามันมีความเข้มกว่าเดิมนิดนึงอ่ะแล้วก็คือพูดตรงๆนะถ้าคุณเขียนว่าช็อกโกแลตธัญพืชนะครับพี่อันก็มีความคาดหวังนะครับว่าเฮ้ย มันจะได้อะไรอ่ะรสธัญพืชอะไรออกมานิดนึงนะครับเฮ้ยนี่ก็แบบว่า พูดตรงอ่ะกินเข้าไปแล้วยังไม่รู้สึกถึงความเป็นธัญพืชเท่าไหร่เลยครับความจริงอ่ะซื้อมาเพราะคาดหวังความเป็นธัญพืชด้วยนะความเป็นธัญพืชด้วยแต่ กินจนหมดแล้วอ่ะไม่รู้สึกอ่ะไม่รู้สึกแบบเด่นชัดไงไม่รู้สึกแบบเด่นชัดแต่ถามว่าก็ ใช้ได้ตามมาตรฐานโฟร์โมสต์นะครับก็ให้ความเข้มข้นดีอ่ะตามมาตรฐานโฟร์โมสต์ถามว่าไม่ใช่เป็นนมช็อกโกแลตที่รสชาติแย่นะไม่ใช่รสชาติแย่นะรสชาติเขาได้ดีนะครับตามมาตรฐานโฟร์โมสต์แต่เราเห็นคำว่าธัญพืชไงเราก็คาดหวังว่าเฮ้ยช็อกโกแลตนี้จะมีความธัญพืชออกมาไม่ออกแต่ว่าไม่ใช่ไม่อร่อยนะครับก็ถือว่าทำได้ดีเพียงแต่ว่าถ้าคุณคาดหวังความเป็นธัญพืชอะไรออกมาเนี่ยมันไม่ออกให้คุณเท่านั้นแหละครับแต่ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับกับรสชาติใหม่ของเขาครับโอเคครับเราจบการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้ครับชอบฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ